หลังจากที่ ใส่ขาตัวนี้ไปแล้วนะ มันจะมีบูชยกขึ้นมาแบบนี้ เพราะว่ากระจกข้างนี้มันจะสูงกว่าเดิม เราก็ต้องมาทำข้างนี้ให้สูงกว่าเดิมด้วย แล้วทีเนี้ยเกลียวเป็นยังไง เหมือนกันหรือเปล่า ซื้อมาแบบเดียวกันด้วย อันตรายต่อสีรถนะ ระวังดีๆด้วย บอกตัวเองนั่นแหละ คนละเกลียวนะ ดูแล้วนะ ใช่เลย คนละเกลียว เกลียวเหมือนกันเลย ก็คือเวลาเปิดอ่ะ มันต้องเปิดแบบ ปิดขวดน้ำแล้วทีเนี้ยสั่งมาเหมือนกันเลย ตามเข็มนาฬิกาเหมือนกันทั้งสองตัว แต่ข้างซ้ายก็คือต้องทวนเข็มนาฬิกา อันนี้ก็คือถ้าใครจะสั่งก็คือ 10 มิลนะ 10 มิล 10 มิลทั้งบนทั้งล่าง เดี๋ยวรอรถไปก่อน อันนี้ตามเข็มนาฬิกา ตามเข็มตามเข็มทั้งสองอันเลยนะ ตามเข็มตามเข็ม ถ้าจะเป็นข้างซ้ายก็น่าจะเป็นทวนเข็มทวนเข็ม เดี๋ยวเป็นยังไง เดี๋ยวไปลอง ไปดูกันคลิปหน้าก็ถ้าใครอยากได้นะ ตัวนี้ 10 มิล 10 มิลก็ตามเข็มตามเข็มนาฬิกาก็อยากได้ก็ทักมา อันนี้ก็เหมือนกันตามเข็มตามเข็มนาฬิกา อันนี้น่าจะ 8 มิล ใครอยากได้ก็ทักมาแล้วกัน อันนี้มี 2 ตัว อันนี้มีตัวเดียว เพื่อได้เอาไปใช้ไม่ต้องซื้อ